สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับพบกันนะครับตอนค่ำหนึ่งวันผ่านไปครับ เอฟ ซี ไวเหมือนโกหก เอฟ ซี ครับในคลิปวิดีโอนี้ก็คือครับแผงเหรียญกษาปณ์ปี สองห้าห้าศูนย์ ที่ผมเคยนะครับติดค้าง เอฟ ซี ไว้นะครับก็เลยอยากจะนำมาให้ดูครับว่า ทำไมนะครับผมเหรียญสองบาทนะครับ ที่ผมทำคลิปประกาศรับซื้อเนี่ยนะครับขนาดแผงเหรียญเองนะครับเนี่ยขนาดแผงเหรียญกษาปณ์เองเนี่ยทำไมนะครับยังไม่มีเหรียญสองบาทนะครับที่นะครับ ที่เป็นเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญไอ้ที่เป็นเหรียญหมุนเวียนเนี่ยนะครับ ประจำการนะครับอยู่ในแผงเหรียญด้วยนะครับเพราะอะไรครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ผมก็เลยนะครับไปค้นหาคำตอบนะครับไปหาข้อมูลนะครับตามเว็บต่างๆตามเพจนะครับที่เขานะครับใหญ่ๆนะครับตามนะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ให้ความรู้นะครับ แม้กระทั่งในคลิปต่างๆช่องต่างๆก็นะครับ เอฟ ซี ไม่มีบอกไว้เลยครับไม่มีบอกไว้เลยนะครับ เอฟ ซี และก็ไปเทียบแผงนะครับที่เขาประกาศ รับซื้อนะครับก็ปรากฏว่าไม่มีจริงๆนะครับ แต่ในปี สองห้าสี่แปด และ สองห้าสี่เก้า นั้น เอฟ ซี ปรากฏว่ามีเหรียญสองบาทนะครับปี สองห้าสี่แปด สองห้าสี่เก้า ที่เป็นสีขาวเนี่ยนะครับประจำการอยู่ในแผงเหรียญด้วย เอฟ ซี ครับ คำตอบจริงๆนะครับ เอฟ ซี ผมก็นะครับ ผมก็ยังติดค้าง เอฟ ซี อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม เอฟ ซี นะครับถ้าให้ผมคาดเดานะครับ เอฟ ซี สาเหตุเนี่ยที่ทำไมเหรียญสองบาทนะครับปีสองห้าห้าศูนย์เนี่ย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 ที่ผมกำลังเอามือหยิบมาให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหรียญสองบาทปีสองห้าห้าศูนย์เนี่ย นะครับทำไมนะครับไม่มีติดอยู่ในแผงเหรียญนะครับปีสองห้าห้าศูนย์นี้ด้วยนะครับเพราะอะไรนะครับ เอฟ ซี สาเหตุนะครับผมก็คิดว่านะครับ เอฟ ซี สาเหตุผมคิดว่านะครับแผงเหรียญนี้นะครับไม่แน่นะครับอาจจะ มีการจัดทำขึ้นหลังนะครับหรือพ้นระยะเวลานะครับปีสองห้าห้าศูนย์ไปแล้ว ซึ่งเป็นนะครับระยะเวลาที่นะครับกองกษาปณ์ ได้เรียกนะครับเหรียญสองบาทห้าสิบที่เป็นสีเงินนี้ขึ้นมานะครับเนื่องจากเหตุผลก็คือนะครับเหรียญสองบาทชนิดนี้นะครับมีความละม้ายคล้ายคลึงกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับผม เอฟ ซี เหรียญชนิดหนึ่งบาทเนี่ยเนี่ยเหรียญสีขาวเนี่ย เอฟ ซี นะครับมีความละม้ายคล้ายคลึงคือนะครับขนาดใกล้เคียงกันและก็ เอฟ ซี นะครับถ้ามีการนำออกใช้แล้วอาจทำให้พ่อค้าแม่ค้านะครับสับสนกันได้ก็นะครับพ่อค้าแม่ค้า อ่าก็เลยใช้นะครับไอ้สัญลักษณ์หรือหมายเหตุนะครับในรูปของสีเมจิกนะครับเขียนไว้นะครับบนเหรียญสองบาทนะครับ เอฟ ซี ก็คงจะเคยเห็นนะครับถ้าได้รับถอนมานะครับไม่ว่าจะเป็นปีสี่แปดหรือปีสี่เก้าด้วยกันเองนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับนี่นะครับขนาดใกล้เคียงกันนะครับขนาดใกล้เคียงกันแต่ว่าถ้าดูลึกๆถ้าดูจริงๆนะครับพิจารณาพิเคราะห์ดูเนี่ยก็อาจจะรู้อยู่หรอกนะครับว่าหนึ่งบาทอันนี้สองบาทนะครับ เอฟ ซี นะครับนั่นแหละก็คือเหตุผลแต่ว่าเหตุผลที่นะครับเหรียญสองบาทเนี่ยไม่ได้ประจำการอยู่ในแผงเหรียญเนี่ยนะครับผมก็ยังติดค้าง เอฟ ซี อยู่เหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี นะครับวันนี้นะครับก็เลยนะครับจะนำแผงเหรียญปีสองห้าห้าศูนย์เนี่ยมาเปิดให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เอฟ ซี ชมแผงเหรียญนี้ เอฟ ซี เป็นแผงเหรียญปีนะครับปีกุลนะครับ เอฟ ซี อาจจะเห็นนะครับรูปหมูเนี่ยนะครับปีกุลเนี่ยรูปหมู เอฟ ซี เนี่ยเนี่ยรูปหมูนะครับอยู่ในแผงเหรียญด้วย เอฟ ซี ครับเราก็เปิดมา เอฟ ซี นี่เป็นด้าน เอฟ ซี นี่เป็นด้านหน้านะครับ เอฟ ซี ครับด้านหน้า เอฟ ซี นี่ครับผมนะครับนำให้ เอฟ ซี ชม เอฟ ซี ครับนี่ด้านหน้าครับ เอฟ ซี นะครับด้านหน้านะเมื่อสะท้อนกับแสงครับ เอฟ ซี เมื่อสะท้อนกับแสงแล้วครับจะมีความนะครับเงางาม เอฟ ซี ครับผมจะมีความเงางามนะครับผมก็เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้ชมครับเนี่ยนะครับผมเป็นไงครับ เอฟ ซี สวยไหมครับ เอฟ ซี ดูเลยนะครับ เอฟ ซี ดูเลยนะครับเนี่ยทั้งหมดนี้คือนะครับเหรียญที่ประจำการอยู่ในแผงนะครับ เอฟ ซี เห็นเหรียญสองบาทไหมฮะ เอฟ ซี เห็นเหรียญชนิดสองบาทไหมฮะมีสิบบาทห้าบาทนะครับบนสุดขวามือห้าสิบตังค์ซ้ายมือหนึ่งบาทถัดลงมาซ้ายมือสิบตังค์ขวามือยี่สิบห้าตังค์นะครับถัดลงมาอีกล่างสุดหนึ่งสตางค์กับห้าสตางค์และก็ตรงกลางสัญลักษณ์นะครับปีนักษัตรปีกุลนั่นเองรูปหมู เอฟ ซี ครับไม่เห็นเหรียญสองบาทปีสองห้าห้าศูนย์เลยเนี่ยครับเนี่ยเหรียญสองบาทปีสองห้าห้าศูนย์ไม่เห็นเลยนะครับหายไปไหนครับผลิตตั้งสองร้อยสามสิบสองล้านเหรียญครับ เอฟ ซี ผลิตตั้งสองร้อยสามสิบสองล้านเหรียญโดยประมาณหายไปไหนไม่ทราบนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี รู้ข้อมูลนี้ไหมครับเหรียญสองบาทปีสองห้าห้าศูนย์เนี่ยนะครับมีการบรรจุอยู่ในชนิดหลอดด้วยนะครับหลอดกลมราคาเล่นกันสูงมากนะครับราคาเล่นกันแรงมากสูงมากทีแรกผมก็เห็นในกลุ่มตกใจว่าเอ๊ะเหรียญก็ผลิตเยอะเหรียญปีนี้นะครับทุกคนในวงการนักสะสมนะครับต่างให้คำนิยามว่าเป็นเหรียญตัวติดนะครับทั้งที่ผลิตมากกว่าปีสี่แปดและปีสี่เก้ามหาศาลเลยนะครับปีสี่แปด
หนูขอยืมไปนะก่อนนะ
หกสิบล้านเหรียญปีสี่เก้า ร้อยเจ็ดล้านกว่าเหรียญโดยประมาณและปีสองห้าห้าศูนย์ สองร้อยสามสิบสองล้านเหรียญผลิตเยอะไหมครับผลิตเยอะครับ เอฟ ซี มหาศาลเลยครับ
พี่เอา
แล้วหายไปไหนในในระบบทำไมไม่เคยเจอครับ เอฟ ซี นี่แหละเป็นคำตอบนะครับเป็นที่มานะครับต่างๆนานาผมก็นะครับผมก็จะพยายามนะครับค้นหานะครับปริศนานะครับนี้แหละมาให้ เอฟ ซี ได้รู้กันครับ เอฟ ซี อันนี้ด้านหลังครับเนี่ยขออนุญาตนะครับ เพราะว่านะครับ โทรศัพท์ตั้งอยู่ในมุมนะครับที่อยู่ต่ำนะครับเลยทำให้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ เอฟ ซี นี่ครับผมนี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่นะครับอันนี้ด้านหลัง นะครับเราเรียกว่าด้านก้อยครับแบบนี้ด้านก้อย ก็ก็เห็นจะเห็นเหรียญสิบนะครับอยู่ล่างสุดสลับกันนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับผม เอฟ ซี นะครับตรงกลางพศสองห้าห้าศูนย์นี่แหละ เอฟ ซี ครับ นะครับแผงนี้คือแผงปีสองห้าห้าศูนย์ เอฟ ซี นะครับเป็นแผงเหรียญกระสาบนะครับที่ มีคุณค่านะครับทางประวัติศาสตร์นะครับกับเรา เอฟ ซี นี่แหละผมก็ติดค้าง เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมวันนี้ก็เลยไม่ได้คำตอบเลยว่า ทำไมเนี่ยทำไมแผงปีสองห้าห้าศูนย์กลับไม่มีเหรียญสองบาทเลย เอฟ ซี ครับ ต่อกันเลยนะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้นะครับขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยจริงๆนะครับที่ผมหาไม่เจอนะครับทั้งวันก็ไปหาคำตอบเกี่ยวกับเหรียญนี่นะครับและก็ทำการศึกษาค้นคว้า เอฟ ซี ครับกับตำรับตำรานะครับตอนนี้ผมกำลังนะครับ เอฟ ซี จะสั่งนะครับหนังสือนะครับคู่มือธนบัตรอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่านะครับก็นะครับต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ เอฟ ซี รออีกสักพักหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เอฟ ซี เพราะว่านะครับอ่า คลิปนะครับคลิปวิดีโอที่ผมจะนะครับนำลงนะครับให้ เอฟ ซี ชมนะครับ ยังต้องนะครับมีการนะครับทำอีกหลายคลิปด้วยกันนะครับเนื่องจากว่านะครับเหรียญที่ผมตั้งใจจะทำนะครับผม list รายการไว้ในนะครับสมุดโน้ตผมนะครับ เอฟ ซี เยอะมากครับผม เอฟ ซี ก็นะครับตอนนี้นะครับ เอฟ ซี ก็มาเน้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับเหรียญที่หายากๆหน่อยนะครับ เอฟ ซี เหรียญที่หายากๆก็เป็นเหรียญนะครับ เอฟ ซี เหรียญอ่าสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับ เอฟ ซี ซึ่งมีสีเดียวนะครับและนะครับ และเหรียญประเภทนะครับเหรียญอ่า เขาเรียกว่าเหรียญนะครับที่ หลุดนะครับหลุดออกมาใช้นะครับและก็ไม่ใช่เหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับเหรียญ เอ็ม ที โอ ก็คือเหรียญที่นะครับมีการสั่งทำนะครับ Made to order เองครับ ก็ เป็นเหรียญนะครับที่มีความนะครับอ่า มีการค้นพบใหม่นะครับและก็ไม่เจอในสารระบบนะครับก็เหมือนเหรียญสิบกาญจนานะครับสีเดียวนั่นแหละนะครับที่ผมเอาให้ เอฟ ซี ทุกท่านชมและก็ดูนะครับ เอฟ ซี ก็วันนี้มี เอฟ ซี นะครับแชทมานะครับทางไลน์บอกว่านะครับจะส่งเหรียญ อ่าสิบกาญจนาภิเษกนะครับสีเดียวอ่ามาให้ผมผมก็ให้นะครับอ่าให้เกี่ยวกับ ที่อยู่นะครับ ส่งให้รูปภาพอะไรมาก่อนครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับนี่คือเหรียญนะครับหนึ่งบาท รัชกาลที่สิบปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ เอฟ ซี ครับคลิปนะครับวิดีโอที่ผมทำนะครับในช่อง YouTube ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับส่วนมากผมจะทำรับซื้อแบบพระเศียรตรงครับ เอฟ ซี พระเศียรตรงพระเศียรตรงคืออะไรครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับในรูปนี้นะ เอฟ ซี ครับในรูปนี้นะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนธรรมดาทั่วไปนะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญหมุนเวียนธรรมดาทั่วไปที่นะครับพบหานะครับพบเจอนะครับพบเจอได้ปกตินะครับ เอฟ ซี ไม่มีความนะครับแปลกพิเศษอะไรนะครับใครๆก็มีนะครับ เอฟ ซี เมื่อใช้คำว่าใครๆก็มีเหรียญถึงไม่มีราคา เอฟ ซี ครับภาพอาจจะสะท้อนเสียงหน่อยนะครับ นี่คือปีสองห้าหกหนึ่งครับ เอฟ ซี นี่คือปีสองห้าหกหนึ่ง นะครับ ภาพอาจจะแตกหน่อย เอฟ ซี นี่ครับนี่คือปีสองห้าหกหนึ่ง เอฟ ซี ครับนี่คือด้านหลังหรือด้านก้อย ที่มีพระปรมาภิไธยนะครับของมหากษัตริย์ของเรานะครับผมจะทำการหมุนดูนะครับ เอฟ ซี ครับนี่คือเหรียญปกตินะครับเนี่ย นี่คือเหรียญปกติ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับจะหันสลับกัน นะครับ เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ เอฟ ซี ด้านหน้ากับด้านหลังสลับกัน เอฟ ซี ครับถ้าวันใดครับด้านนี้นะครับกับด้านนี้หันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับ แบบนี้เนี่ย เหรียญนี้มีราคานะครับเหรียญนี้จะมีราคาทันทีนะครับ เอฟ ซี อย่าเพิ่งเข้าใจแล้วก็สับสนนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับเหรียญนี้ยังไม่มีราคานะครับเนื่องจากว่านะครับเนี่ย ด้านพระเศียรกับด้านก้อยเนี่ยเนี่ยหันตรงกันข้ามครับ เอฟ ซี หันตรงกันข้ามแบบนี้ไม่มีราคานะครับยังไม่รับซื้อครับ ใครก็มีครับเนี่ยหันตรงกันข้ามแบบนี้ใครก็มีนะครับแต่ว่าถ้าด้านนี้นะครับ หันมาแล้วปั๊บเนี่ยปรากฏว่าเนี่ยไอ้ตาพระบรมพิไทยเนี่ย หันขึ้นแบบนี้ตรงทั้งสองด้านเนี่ย เรียกว่าเหรียญหนึ่งบาทแบบพระเศียรตรงครับมีราคาครับ เอฟ ซี มีมีราคารับซื้อครับ เอฟ ซี ครับมีราคารับซื้อ เอฟ ซี เข้าใจนะครับปีหกหนึ่งผมมีแล้ว นะครับ ปีหก สามผมก็มีแล้วครับ เอฟ ซี ปีหกสามผมก็มีแล้ว เอฟ ซี ครับ แต่ถ้า เอฟ ซี มีปีหกสอง ส่งมาขายให้ผมหน่อยนะครับผมรับเหรียญแรกพันหนึ่งเลยเอาปรับราคาขึ้นเลย ให้พันหนึ่งเลยครับสำหรับท่านแรก ที่ส่งมาขายนะครับ ถ้าผมได้แล้วปั๊บเมื่อไหร่นะครับ ถ้าผมได้รับแล้วเมื่อไหร่นะครับผม เอฟ ซี ผมก็จะทำคลิปประกาศรับซื้อกับท่านอื่นต่อไปนะครับ เอฟ ซี ส่งมาก่อนนะนะครับตามกติกาส่งเหรียญมาให้ผมก่อนนะครับเนื่องจากว่าเหรียญลักษณะนี้นะครับผม เอฟ ซี นะครับเป็นเหรียญตลก และนะครับทุกวันนี้มีการทำปลอม กันเยอะมาก เขาปลอมกันแบบไหนครับ เอฟ ซี เอฟ ซี สังเกตขอบครับผม เอฟ ซี ขอบเหรียญครับ เอฟ ซี เนี่ยขอบเหรียญเนี่ยถ้าปลอมกัน เอฟ ซี ถ้ามีการปลอมกันเนี่ย ต้องขอบเราเนี่ยครับเนี่ยต้องขอบเราเนี่ย จะมีครับจะมีจุดสังเกตและก็มีจุดพิรุธอยู่นะครับ คือขอบเนี่ยจะไม่เป็นธรรมชาติครับจะดูไม่เนียนตานะครับ อันนี้เหรียญอันนี้เหรียญ เหรียญทั่วไปนะครับหมุนเวียนครับขอบจะต้องเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยขอบจะต้องไม่มีนะครับรอยนะครับเปิดอ้า เอฟ ซี ผมจะใช้กล้องส่องพระนะครับส่องครับ เอฟ ซี จะขยายนะครับส่วนที่เป็นเนี่ยส่วนที่เป็นขอบเนี่ยชัดเจนเลยนะครับเนื่องจากตอนนี้เหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ก็มีการทำปลอมออกมาขายแล้วนะครับ วงการที่มีการที่มีส่วนในการทำปลอมก็คือนะครับคนที่มีเครื่องมือนะครับ คนที่มีเครื่องมือเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับนะครับเครื่องเกียร์นี่นะครับ และก็เครื่องเนี่ยเครื่องตัดประกบเหรียญเนี่ยนะครับ เขาตัดได้ไงเขาตัดเอาเหรียญหนึ่งเนี่ยขอบบางๆก็ตัดได้เนี่ยก็ทำได้ ขอบบางๆตัดอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกกับอีกเหรียญหนึ่งมาประกบกันแล้วก็ไปตัดขอบอีกเหรียญหนึ่งเนี่ย มาแต่งนะครับมาแต่ง เอฟ ซี เนี่ยทุกวันนี้ระวังนะครับเหรียญนี้ครับมีการปลอมขึ้น แต่ถ้า เอฟ ซี ส่งมานะครับ ก็จะต้องมาชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ เอฟ ซี ปกติเหรียญนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ เอฟ ซี สามกรัมครับสามกรัมนะครับ เอฟ ซี ปกติเหรียญนี้สามกรัมนะครับผม โอเคครับ ก็นะครับหวังว่า เอฟ ซี นะครับจะหาเหรียญมาส่งขายให้ผมหน่อยนะครับ เอฟ ซี และก็นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ฟังคลิปนี้แล้วนะครับตั้งแต่ต้นจนจบถ้ายังไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถนะครับแอดไลน์มาคุยกันหรือจะโทรสอบถามกันก่อนก็ได้ครับ เอฟ ซี ว่านะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับไม่เข้าใจตรงไหนยังไงนะครับผมก็จะช่วยอธิบายนะครับ เอฟ ซี ให้กับ เอฟ ซี ฟังนะครับ เอฟ ซี ก็มี เอฟ ซี นะครับพี่ คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ ก็พี่ท่านนี้ก็เคยส่งเหรียญมาขายให้ผมนะครับท่านก็แชทมานะครับสอบถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับเหรียญโอเคนะครับ เอฟ ซี ครับหวังว่า เอฟ ซี คงจะเข้าใจครับผม เอฟ ซี ครับ สำหรับวันนี้ครับ เอฟ ซี ครับก็นะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ติดตามนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับก็กด Subscribe นะครับก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ